สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่หกร้อยสิบสามนะครับหกหนึ่งสามนะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ หกหนึ่งสามนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จวัดเกศชัยโยนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ สมเด็จวัดเกศชัยโยนะครับ หมายเลขสองก็เป็นสมเด็จวัดเกศชัยโยกันนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ มียางว่านนะครับ หมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับเนื้อผงลงรักนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะครับสำนักขุนเนนนะครับ หลังเป็นชินราชนะครับ เหรียญหลวงพ่อเขียนสำนักขุนเนนนะครับหลังชินราชนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นสมเด็จคู่ชีวิตหลวงปู่หมุนนะครับ สมเด็จคู่ชีวิตหลวงปู่หมุนปลุกเสกครับหมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ เนื้อดินนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับผงสุพรรณเนื้อดินนะครับ หมายเลขแปดนะครับ เป็นพระวัดจุฬามณีนะครับ วัดจุฬามณีเนื้อดินนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นปิดตานะครับ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ครับประดูฉิมพีนะครับ ตะกรุดนะครับสองดอกนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นหลวงปู่แหวนนะครับ ลงยานะครับ เป็นหลวงปู่แหวนรุ่นเราสู้นะครับ กไหลทองลงยานะครับ สวยนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ลีนะครับ ปีสองพันห้าร้อยนะครับหลังแบบนะครับ เหรียญพระอาจารย์ลีวัดอโศการามหลังแบบนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับ สิบสองนะครับเป็นกุศะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับหมายเลขสิบสองครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับหูเชื่อมนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับหูเชื่อมนะครับนี่ครับ สภาพใช้นะครับ สภาพใช้นะครับหมายเลขสิบสามนะครับหลวงปู่ทิมวัดนาหารไร่นะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็น เหรียญเก่านะครับ วัดโพธารามสองสี่หกหนึ่งครับ เป็นเหรียญทองแดงไกลทองนะครับสองสี่หกหนึ่งครับ เหรียญวัดโพธารามนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นพระพุทโธน้อยนะครับ นะครับ พระพุทโธน้อยนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็น หลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับ ปีศูนย์เก้านะครับเหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลปีศูนย์เก้านะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นแหวนหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ แหวนหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบนะครับ ทองผสมนะครับหมายเลขสิบแปดนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับสองสี่แปดห้านะครับ มีอุดผงนะครับไปดูในประวัติได้นะครับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อปาน วัดบางนมโคนะครับสองสี่แปดห้านะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะอุดผงนะครับ หมายเลขยี่สิบนะเป็นรูปถ่ายนะครับ หลวงพ่อชมนะครับ รูปถ่ายของชมหลังเป็นตะกรุดสาริกานะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อชมชัยนาทนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อคงครับวัดวังสับปะรดนะครับ เป็นเนื้อทองแดงครับเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นหลวงพ่อคีนนะครับแหนบหลวงพ่อคีนนะครับ ยี่สิบสองเป็นแหนบหลวงพ่อคีนนะครับ พระถ้ำเขาอีโต้นะครับ ยี่สิบสามเป็นล็อกเก็ต หลวงปู่สวนนะครับยาท่านสวนนะครับ หลังมีผงแล้วก็ตะกรุดนะครับ ล็อกเก็ตยาท่านสวนนะครับ จังหวัดอุบลนะครับยี่สิบสี่นะครับเป็นพระผงรูปเหมือนนะครับหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่สุขวัดโพไซทองยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปีหนึ่งหกนะครับเหรียญมหาลาภหลวงพ่อพรหม วัดช่องแคนะครับปีหนึ่งหกนะครับ เลี่ยมใช้มานะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นพระแก้วนะครับพระแก้วหินแกะนะครับ พระแก้วหินแกะนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับกระไหลทองนะครับนี่ครับเหรียญหลวงพ่อคูณกระไหลทองนะครับรุ่นสหกรณ์ปีสามศูนย์นะครับนี่ครับ รุ่นสหกรณ์ครับ ปีสามศูนย์นะครับ ยี่สิบแปดครับเป็นศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อดินนะครับ ศิวลีหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ หมายเลขยี่สิบเก้านะครับเป็นขุนแผนชมตลาดหลวงพ่อกวยนะครับ ขุนแผนชมตลาดหลวงพ่อกวยนะครับหมายเลขยี่สิบเก้านะครับ หมายเลขสามสิบนะครับเป็นพระปุหนังเคลือบนะครับหลวงพ่ออั้นวัดพระญาตินะครับ ปุหนังหลวงพ่ออั้นวัดพระญาตินะครับสภาพสวยนะครับ เก่านะครับดูครับ ลานหมดนะครับ เคลือบเก่าเลยนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการนะครับสนใจนะครับโทรนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ มีการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจโทรหรือแอดไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ที่ก่อนนะครับสวัสดีครับ